ใครแอบส่องคุณกันแน่ในเวลานี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันคืองานปั่น อุ้ยปั่นแบบนี้ปะล่ะ <laughs> เรามาดูกันว่าใครแบบว่ามาส่องคุณและแอบปั่นอยู่ในปั่นป่วนในจิตใจนะ โอ้โห ความเจ็บคือสิบดาบอะความเจ็บปวดคือสิบดาบจ้ะ มาแล้ว อือสามสี่ถ้วยถังกะละมังนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าคนนี้ดูท่าทางเขาแบบไม่ได้ happy กับการใช้ชีวิตของคุณ เพราะว่าอะไร มันไปหนักหัวเขา เนี่ย energy เขาคือขึ้นสิบดาบ ขึ้นสิบไม้ราชนีถือดาบ มันต้องฝืนกันกำกืนฝืนทนในการดูดวง โอ้ย ดิ้นกันไปเลยจ้า <laughs> ส่องแล้วรู้สึกยังไงเหรอ ไหนดูดิ การส่องของเขานะ บอกได้เลยส่องไปก็รู้สึกแบบเหมือนหาทางที่จะ เทียบกับคุณให้ได้ว่ามันคนละชั้น มันมันคนละชั้นเขาเหนือกว่า เฮ้ยแต่เอาความเป็นจริงก็ได้ปะเอาเทียบแบบความเป็นจริงก็ได้ เจ็ดถ้วยคือแหมโดนบันดาลอยากให้คุณแบบว่าล่มจมด้วยนะ โอ้โห โดนบันดาลอยากให้คุณล่มจม บอกได้เลยว่าการอ่านไพ่ในครั้งนี้เป็นอะไรที่หนักหน่วงสุดๆ แล้วเราก็จะปั่นน้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ยจนกว่าแบบดิฉันจะอ่านไพ่หมดนะ บอกได้เลยว่าใน energy ของคนคนเนี้ย เขาไม่ได้ปรารถนาอะไรดีกับคุณเลย แล้ววันนี้ปักจะทำให้คุณเห็นว่า เออ ไอที่ปักอ่านเนี่ยมันคือปั่นขั้นสุดจริงๆ หนึ่งถ้วยปรารถนา ปรารถนาอะไรคะ ขอดูดิ Nine of Cups คือ คือเหมือนกับว่าคนเนี้ยเขาเคยอยากดี เคยอยากจะดีกับคุณ เราเราไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรนะ แต่รู้สึกว่าเออเคยมีคืนวันที่ดีด้วยกัน เคยมีช่วงเวลาที่แบบมันสนิทกันน่ะ แต่ตอนนี้เหมือน ไม่รู้นะทำไมคุณกับเขาห่างกัน ผิดใจเรื่องอะไร เขาก็สิบคุณหรอ เขา แอบนินทาคุณหรอ หรือว่าเขายืมเงินคุณไปแล้วเขาไม่คืน แล้วพอคุณไปทวงเขาก็ด่าคุณอย่างเงี้ยหรอ ไม่รู้สิ แต่ก็เหมือนเรารู้สึกว่าคุณทำบุญกับคนไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้พูดตรงๆได้ไหม เอาเป็นว่าเลือกเวลาช่วยเหลือคนอ่ะ หลังจากนี้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างนะ ช่วยคนต้องเลือกช่วย ไม่ใช่สักแต่ว่าจะช่วยอะไรขนาดนั้น คือถ้าเกิดว่าจะช่วยก็อย่าไปหวังบุญ อย่าไปหวังอะไร คือถ้าเกิดว่าช่วยก็ช่วยเท่าที่ทำได้ อันไหนช่วยไม่ได้ มันเกินไป ใจเราอ่ะ มันไม่ได้เต็มใจอยากจะช่วยอีกฝ่ายนึงก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้คุณ เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ปรารถนาดีตั้งแต่เปิดมาเนี่ย คือ คือจริงๆเขาอิจฉาคุณนะ เขาอิจฉาคุณนะ แล้วคนเนี้ยมันเหมือนเป็นคนที่มีปมอะไรอย่างหนึ่ง เออ ลืมหมุนหมุนมัวมัวแต่แบบ มัวแต่แบบ เออ มัวแต่แบบเนี่ยนะ เนี่ยปั่นเนี่ย ตอนนี้ดิ้นดิ้นอยู่เนี่ย เพราะว่าชีวิตคุณน่ะ เขาเห็นว่าคุณไปอนาคตแบบมันห่างทิ้งห่างเขาโดยที่คุณไม่สนใจไม่แคร์ไม่อะไรเลยนะคะ โอ้โห บอกว่าจัดเต็ม คนคนนี้ถามว่าที่อ่านมามีสิทธิ์อยู่ในราศีอะไรบ้าง คนคนนี้นะ เมษ เมษ มีน กุม นะคะ สิงห์ โอ้โห คือเมถุน เมถุนไม่อยากนับนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว energy เมถุนเนี่ย คือถ้าไม่เอาแล้วก็คือไม่เอาอะไรใครเลยอะเนี่ย แล้วไพ่ก็ยังคงขึ้นมาว่าลักษณะของเขาคนเนี้ย ที่เห็นน่ะ มี มีชาวราศีพิจิกด้วย ที่เห็นพิจิกนะคะ อ่ะ มีสิทธิ์ที่จะเป็นอยู่ในราศีนี้ได้ แต่ว่าจริงๆไม่ได้สำคัญที่ราศีหรอก สำคัญที่พฤติกรรม เพราะว่าคนเนี้ยคุณเองก็รู้สึกได้ ว่าเขายังแอบตามแอบส่องคุณ คนนี้ อุ้ยเซนส์มันมาแล้วอ่ะ คนเกิดวันศุกร์ มีคนเกิดวันศุกร์ด้วยนะคะ แล้วก็คนนี้เป็นคนที่คุณเพิ่งจะตัดขาด เพิ่งที่จะแบบห่าง หรือว่าใช้คำนี้รักษาระยะห่างกันไปนะคะ โอ้ยบอกเลยว่าดูเด็ดเผ็ดมันมาก คุณก็รู้ว่าคนมาส่องคุณช่วงเนี้ย มันจะรู้สึกถึงคลื่นพลังงานอะไรบางอย่างที่แบบ มันลบอะอ่ะ ถ้านั้นมาดูกันว่า ในเมื่อเขามาส่องเราใช่ป่ะ เราจะไปส่องเขาบ้าง เออ เขาปั่นมาเราปั่นกลับ เออ เดี๋ยวดูซิชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง ขอดูหน่อยดิ มามามา <laughs> Hanged Man มันลำบาก คือถึงขั้นคนแบบไหนต้องเอาตัวไปห้อยหัว มันลำบากขนาดไหนล่ะ ชีวิตเขาไม่แค่ใบแรกมันมันมันก็ตัดสินไปได้แบบแทบเรียกได้ว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ โอ้โห หกไม้นะ หกไม้ เขาก็ไปตามทางของเขาต่อแหละคุณ คือ คือเราเคยเอางี้นะ คุณเคยเตือนเขาเรื่องอะไร และเขาดื้อ เขาไม่ฟังบ้างปะ นั่นแหละ คือสิ่งที่มันย้อนแย้งว่าสุดท้ายและไอ้สิ่งที่คุณแนะนำไปอ่ะ เขาก็ไปทำ <laughs> เออ เออ เอางี้ดิคุณ เก้าถ้วยนะ เขามีความอีโก้อ่ะ แบบว่าเขา เขานึกสึก นึกเสมอว่าชีวิตเขาอ่ะมันดี อ้าวจริงๆเขาก็รับผิดชอบชีวิตเขาได้ แต่ว่าถามว่าลำบากไหมลำบาก มันเหมือนจะสบาย แต่มันลำบาก คือเขาอ่ะก็จะมีอะไรของเขาให้ทำนี่แหละ สามเหรียญ คืออาจจะมีทรัพย์สมบัติของครอบครัว หรือว่าธุรกิจของครอบครัวของเขาเลยกลับไปทำนะคะ สี่ไม้ เราเป็นไปได้ว่าคนเนี้ย คนเนี้ยเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดกรณีที่เป็นแฟนเก่าคุณหรือว่าอะไรเงี้ย เหมือนกลับไปคืนดีกับแฟนเก่า หรือว่า เพื่อนคุณเนี้ยกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าทั้งที่เราบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปคบหรอกมันไม่ดี แต่ว่าสุดท้ายกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าซะงั้นนะคะ ไพ่ยังขึ้นมาอีกว่า High Priestess คนนี้ก็คือเขาอาจจะอยู่ใน ศึกษาทางจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะแบบว่าเข้าสู่ทางนี้ลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ แปดถ้วยคือเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนกับ ทุกอย่างตอนนี้เขาเหมือนเดินออกจากกลุ่มเพื่อนๆเขาเหมือนตอนนี้เขาเดินออกจากใครรู้ไหมคนที่ไม่เข้าข้างเขา ถามว่าชีวิตมันดีขนาดนั้นไหมเอาง่ายว่าถ้าเป็นเหรียญอะมีขึ้นแค่สามเหรียญเอง แต่ถามว่ามันประคับประคองให้คนนี้ไปต่อได้ไหมมันประคับประคองได้แต่ไม่ได้อยู่จุดที่สบายเหมือนที่เขาต้องการหรือที่เขาเคยจะเป็น ฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณเคยเตือนเขาไว้อะเนี่ย King of Pentacles แล้วก็ในของหกไม้เนี่ยคือเขากำลังทำอยู่แต่เขาขาดคำแนะนำจากคุณไงฉะนั้นในตอนเนี้ย ที่เขาดูชีวิตคุณอะอ่ะขอดูอีกสักสามใบ เขาดูอยู่นะ ตอนเนี้ยที่คุณดูปักอยู่อ่ะเขาก็ยังดูชีวิตคุณอยู่ The Emperor เขามองว่าชีวิตคุณมันแบบ มันเหมือนมันมาไกลกว่าเขาเยอะ เขาเคยดูถูกอะไรคุณไว้รู้ไหมเขาบอกว่าคุณจะล้มเหลวเนี่ยขึ้น Tower ปักก็สับไพ่ต่อหน้าคุณเนี่ย คือใน energy ที่ปักสัมผัสได้คือคนคนนี้ เขา พยายามเปรียบเทียบอะ ว่าต่อให้คุณดีขนาดไหนเขาก็จะหาข้อเสียของเราให้ได้ ฉะนั้นนี่คือ point คุณ point คืออะไรรู้ป่ะ point คือ ไม่ว่าคุณจะทำตัวแบบใด ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำดีกับตัวเอง คุณแบบเชื่อจากข้างในว่า เฮ้ยสิ่งเนี้ยมันคือมาจากข้างในของเราที่เราประสงค์จะทำสิ่งนี้ มันก็คือดีแล้ว ไม่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่นว่าคนอื่นเขาจะมองเรายังไง ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้พึงพอใจหรือ appreciate ตัวเราได้ทั้งหมด